วิธีแก้ปวดเข่า ปวดเข่านี้มีหลายกรณีก็คือปวด ตรงนี้ ปวดตรงนี้ ปวดตรงนี้ แล้วก็ปวด ใต้ขาพับ ปวดตรงขาพับ เริ่มจาก แก้ปวดตรงนี้ก่อน อันดับแรกก็คือ ดูก่อนว่ากระดูกมันเคลื่อนไหม ปรับกระดูก หัวเข่า เราโยกดูแล้วก็ ขยับเข่า อันนี้จัดกระดูกเข่า อีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้จัดกระดูกเข่าเอามือวางไว้ใต้ สะบ้าแล้วก็ หมุนข้างในหมุนข้างนอก แล้วก็หมุนตรงๆขยับตรงๆ ถ้าจะแก้เข่าก็ต้องนวดเส้นเหนือเข่าให้หย่อนก่อน เนี่ย เส้นตรงกลาง อันนี้เส้นขาข้าง
อืม
เนี่ยขาข้าง เราจะแก้ตรงนี้ หมอนรองเลย เหยียบเลยเพื่อให้เส้นตรงนี้มันหย่อน วางให้ชิดลูกสะบ้า
กลางเส้นกลาง
เส้นกลาง นี่คือปวดใต้เข่า
เหนือเข่าหรือเปล่า
เหยียบเหนือเข่า
เหยียบ เหนือเข่า
ใช้เวลาประมาณ2 นาที
2 นาที
พอครบ 2 นาทีแล้วก็
ปล่อยร้อนวืบเลย
ปล่อย ถ้าปล่อยแล้วต้องให้มันร้อนลงเข่าถ้าไม่ร้อนลงเข่าแสดงว่าเหยียบเบาเกินไป หรือว่าเวลาไม่ถึงมันจะไม่ร้อนถ้าร้อนนี่ถือว่า ใช้ได้
อืม ว่าง2 นาที
อีกท่าหนึ่งก็คือ ให้เรานวดเส้น ขาด้านข้าง นวดขาด้านข้าง นวดขาข้าง อันนี้ก็แก้ปวดเข่า ไปปวดเข่าใน ปวดเข่าในก็คือมันจะเจ็บตรงนี้เวลาเจ็บตรงนี้
อืม
เราเหยียบเลยเหยียบที่เส้นนี้หย่อน เส้นนี้หย่อน เนี่ย เหยียบ อันนี้เปิดประตูลม35 ถึง 45แล้วก็เหยียบไล่มา
อืม
เหยียบไล่มา
อืม
แล้วก็ตรงใกล้ๆเข่าเนี่ยถ้าเราปวดเข่านี่มันจะเจ็บมากแต่ตรงนี้มันตึงเนี่ย ตรงนี้จะเจ็บมากอันนี้ใช้เวลาประมาณ
ตึง
35 ถึง 45 วินาที
ไหว
เวลาเหยียบเอาที่คนโดนเหยียบทนไหว
คนเจ็บบ่ไหว
อู้
ตึงแฮง
เหยียบหลายๆรอบ อันนี้คือถ้ามันตึงมากมันจะเจ็บมาก
เหยียบข้างในก็ได้ข้างนอกก็ได้
อืม
ทีนี้ เนี่ยถ้าปวดขาพับด้วยต้องนวดขาพับก่อน ปวดขาพับนี่นวดตรงขาพับก่อน นวดให้หย่อน แล้วก็มานวดเส้นนี้ เนี่ยเส้นที่ทัดขึ้นไปข้างบนเนี่ย ให้ได้3เส้น เวลานวดให้ตั้งเข่าให้ตั้งเท้าขึ้นมา
อืม
เพราะว่าไม่ให้เกร็งมันจะได้ไม่เกร็ง เวลานวดเราก็นวด ให้ได้3เส้นที่อยู่ตรงไอ้ ขาพับด้านบน ขาท่อนบน ตำแหน่งที่มาขาพับ เขี่ยให้โดนเส้นแล้วต้องนวดให้หย่อน ไม่หย่อนมันก็ถึงไม่หายต้องนวดให้หย่อน ด้านนอกก็นวดด้านนอก
เดี๋ยวนะ
เนี่ย คำว่านวดนี้คือต้องนวดให้หย่อน ถ้าไม่หย่อนมันถึงไม่หาย ต่อไป มานั่งห้อยขา ห้อยขา
บ่พอแล้วบ่ นี่กายแล้ว5 นาทีได้ส่งให้ผมว่าเด้
นั่นนี่มัน5แล้วเด้นี่
อ้าว อะไร มีวิธี อ้าว เตะขา
เตะขา
อย่างน้อยให้ได้ประมาณ30 ครั้ง อันนี้ตรงกลาง อันนี้ด้านใน ด้านใน นี้ด้านนอก นี้ด้านนอก ให้ได้สามทิศทาง แค่ทำสามอย่างนี้ก็หายแล้วปวดเข่า ทุกอาการ คือต้องนวดให้มันหย่อนมันถึงจะหายนะ โอเค
โอเค